สวัสดีครับ ผมแล็กนะครับจากช่อง Lake Monopod ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปแกะกล่อง unbox ตัวกล้องที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับสำหรับกล้องที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับก็จะเป็นตัว Action Cam นะครับสำหรับ Action Cam ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นตัวของ GoPro นะครับแต่สำหรับวันนี้ครับแบรนด์ที่ผมกำลังจะพูดถึงจะไม่ใช่ GoPro นะครับก็จะเป็นตัว DJI นั่นเองครับสำหรับแบรนด์ DJI นะครับที่เรารู้จักกันดีครับเขาก็จะเก่งในเรื่องตัวโดรนไม้กันสั่น gimbal นั่นเองครับแต่สำหรับวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับตัว Action Cam ทู แล้วก็ไปแกะกล่อง Unbox กันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าตัว Action Cam ทู จะมีหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะมีหน้าตาคล้าย GoPro นะครับ แล้วเรามาดูสเปคคร่าวๆเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปรีวิวกับคลิปหน้าการใช้งานนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวกล่องของ DJI Action Cam ทู นะครับ ดูลักษณะหน้าตาครับ ผมไม่แน่ใจว่าลักษณะหน้าตาด้านในจะเป็นยังไงครับ แต่ที่เห็นนะครับก็จะมีตัวหน้าจอแล้วก็ตัวด้านหน้าก็จะเป็นตัวเลนส์นะครับ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีพวกตัวสเปคต่างๆที่บอกนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ครับทั้งหมดที่มีอยู่ในกล่องนะครับ และการรองรับต่างๆของตัวระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะได้ทั้ง iOS แล้วก็ตัว Android นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัวพวกตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องครับ อ่า ตัวกล้องจะแบ่งออกเป็นสองชิ้นนะครับ เรามาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องที่มีหน้าจออยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลนส์ตัวใหญ่ๆนะครับ หรือว่าทรงเป็นเหลี่ยมๆนะครับ จะไม่เหมือนตัวเดิมแล้วนะครับอืมตัวกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวองศาการรับภาพนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวรูรับแสงจะเป็นตัว เอฟ สองจุดแปด นะครับ ก็ตัวด้านหลัง ส่วนตรงนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นตัวปุ่มเปิดเครื่องนะครับแล้วอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นหน้าจออีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีช่องใส่การ์ด ยู เอส บี จะเป็น Type C นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแม่เหล็กครับ เป็นแมกเนติกนะครับ เหมือนตัว เหมือนพวกตัวไม้กันสั่นของเขา เขาจะเป็นใช้เป็นระบบแมกเนติกแทนนะครับ ก็จะมีเขี้ยวล็อกนะครับ อยู่ด้านข้าง ถอดได้แบบนี้ครับ เออเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายห้อยคอนะครับ สำหรับตัวสายห้อยคอตัวนี้ก็จะเป็นระบบแม่เหล็กเหมือนกันครับ จะเป็น magnetic นะครับ ติดกับตัว Action Cam นะครับ ก็มี ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ รู้สึกจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว magnetic เหมือนกันครับ จะเป็นตัวติดกับอุปกรณ์ครับ ดูคล้าย ดูแล้วดูคล้ายๆกับตัวอุปกรณ์ของ GoPro นะครับ รู้สึกว่าเห็นแล้วน่าจะใส่กับอุปกรณ์ของ GoPro ได้นะครับ ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบ magnetic เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ อีกชิ้นครับ ก็จะเป็นตัวเมาส์ เมาส์ตัวนี้จะเป็นหัวบอลนะครับ ขอถอดออกแป๊บนึง โอเคครับ ก็จะเป็นเมาส์หัวบอลแบบนี้ครับ ปรับได้อิสระครับ แต่จะฝืดๆนิดนึงนะครับ จะค่อนข้างจะแน่นนะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สำหรับชิ้นนี้ครับก็จะเป็นตัว เกลียวหมุนเข้าไปนะครับ ครับผม โอเคครับ ก็จะสามารถวางบนโต๊ะได้เลยนะครับ บนพื้นแบบนี้นะครับ สำหรับเมาส์ตัวนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นเมาส์มาตรฐานกับของพวกขาตั้งกล้องทั่วไปนะครับ สำหรับใครที่อยาก ใช้กับขาตั้งกล้องทั่วไปใช้ได้เลยครับ จะเป็นเมาส์มาตรฐานอยู่แล้วครับ ที่เห็นก็ไม่น่าผิดพลาดนะครับ ลองประกอบดูนะครับ จะเป็นระบบแมกเนติกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวกล้องแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับ ที่มีมาให้นะครับ มาดูในเรื่องส่วนของตัวสเปคกันบ้างครับสำหรับตัวสเปคนะครับ ตัวสำหรับตัว DJI Action Cam ทู นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก นิ้วนะครับ ตัว DJI Action Cam ทู ตัวนี้รองรับตัวไฟล์ RAW ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวองศาการรับภาพนะครับ จะอยู่ที่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ ส่วนรูรับแสงครับจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ส่วน Speed Shutter นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ที่ หนึ่งต่อแปดพัน นะครับ ค่า ไอ เอส โอ นะครับที่ปรับได้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหกพันสี่ร้อย นะครับ ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับ ส่วน bitrate ของตัววิดีโอครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตนะครับ ตัวสกุลไฟล์จะเป็นตัว เอ็ม พี โฟร์ นะครับ และ codec ครับก็จะเป็นตัว เอช สองหกสี่ นะครับ การรองรับการบันทึกวิดีโอครับจะอยู่ที่ โฟร์ เค อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับ ส่วน High Frame Rate ครับจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec นะครับ จะบันทึกแบบ Full เอช ดี นะครับ สำหรับ Waterproof นะครับ หรือว่าการลงน้ำครับ ลงน้ำลึกสูงสุดได้ที่ หกสิบ เมตรนะครับสำหรับการใส่เคสครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เคสครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ เท่ากับ GoPro เลยนะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ครับ บันทึกสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสอง นาทีต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปเจาะลึกการใช้งานของตัว DJI Action Cam ทู นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และใครที่ไม่อยากพลาดเกี่ยวกับข่าวสารของตัวกล้อง แล้วก็การตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพนิ่งนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ